ร้อยสี่สิบอะ
อืม
ซื้อดี ซื้อ ดี แอล ซี ตัวเก่าดีกว่าเพื่อนเอาสองร้อยสี่สิบซื้อ ดี แอล ซี ตัวเก่า
กูลองกดกดมามันหกร้อย
โอ้โห
ไม่แล้ว อ๋ออันนี้คือหมดเลย <laughs> หลายอันนี่
ยังไม่หมดนะไม่หมดนะ
หลายอันละหลายอันละ
แค่ที่กูอยากได้ประมาณหกร้อยอ่ะ
เรา เรา
หลายอันเลยเพื่อน
กูเริ่มเครียดละ
เอาวันเดียวพอแล้วเพื่อนเอา เดียวพอแล้ว
อันนี้คือรวมอันใหม่แล้วนะรวมใหม่แล้ว
อีกอีกนิดอีกนิดมันก็ได้ได้ได้เซตในวาโลแล้วนะเพื่อน
แต่ยังไม่รวม เอองงมาก
หกร้อยนี่ได้แล้วนี่ได้
เมื่อวานกูเพิ่งซื้อแฟนทอมไปยังไม่ได้เล่นเลย
เพลงนี้ก่อนนะ
อีกอีกนิดมันก็วาโลแล้วนะเพื่อนเซตวาโลอะ
เฮ้ย ชุดนี้ดูตึง เฮ้ยกูจะไปเล่นเจฟกูซื้อเสื้อเจฟมาแล้ว เชิญมาเลย
เดี๋ยวเชิญมาดิ
ฮึ
เชิญมาเลยเพื่อน
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ตอนนั้นจะเจอเวกหน้าทั้งวันทั้งคืนอ่ะมึงอย่าไปคิดเยอะเลยว่ามึงจะเจอตัวเหี้ยอะไรบ้าง
กูเจอไปแล้วสามสี่รอบเพื่อน
มันมีอยู่ละ
อย่าไปห่วงเพื่อน
มันมีอยู่แล้วเพื่อน
โดนมาแล้ว
เอ่อ
แล้วกูเจอเวกนาซ้ำด้วยไอ้สัส
ถ้าอย่าง
six seven กับ แซด ซี ระบบเชิญใหม่มันดีอยู่นะแบบมึงกดแตะแล้วมันก็เชิญเลยอะ
เอ้ย
เวเวเว
ระบบไม่เห็นดีเลยกดรับไม่เห็นได้
เว yes
เฮ้ย
I got a healing girl
แต่พี่อยากเล่นตัวดำใช่ไหม
ได้เปลี่ยนตัวเอามาเอามากูเปลี่ยนตัวกูเปลี่ยนตัว
ทีมบินนะ เล่นตัวดำในสตรีมบินนะ
เฮ้ยแนนซี่หน้าเหมือนตัวจริงมาก
จะเล่นเอง
ไม่
เปลี่ยนเถอะเพื่อน อย่าเอาแนนซี่มาเลยขอร้อง
ไม่เอากูจะเล่นเจฟ เย้
ครับตัวกู ไอสัตว์ไม่มีเสื้อ มีแต่เสื้อเนี่ย
คืออะไร
เฮ้ยกูโดนแบน
เอ้าห้านาทีไปโดนอะไรมาเพื่อน
ตอนนั้นกูกดออกเพราะว่ากูได้ห้องหนึ่งหนึ่งกูเลยกดออกกลางเกม
อะไร
ไอ้เหี้ยโดนแบนคืนไม่ไอ้ทายไอ้ทายโดนไม่ใช่กู
กูไปโดนมาตอนไหนกูอะไม่ได้กดออกด้วยซ้ำ
เนี่ยมันขึ้นอ่ะ แซด ซี อ่ะเป็นชื่อมึงอ่ะ
ก็กูไม่ได้กดออกไอสัตว์
ก็เนี่ยมึงเอาเมาส์ชี้ดิ
กูโดนเกมเกรียนไอ้เหี้ย
มึงเอาเมาส์ชี้ดิเนี่ยชื่อมึงอ่ะไม่ใช่กู
ก็เกมแม่งเกรียนกูไอ้เหี้ยกูจะทำยังไง
กูผู้เล่นไม่มีประวัติครับน้อง
มีวัด
ผู้เล่นแบบว่าปลอดใสครับ
มีวัดนอกเกมแล้วมันดูยังไงว่ากูโดนเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็เนี่ยมึงเอาเมาส์ชี้ขวาล่างดิ
Yes
ไม่ขึ้น
ของกูขึ้น
เขาขึ้นเป็นเลขให้กู
ของกูขึ้น แซด ซี เนี่ยมึงมาดูใน stream กู cap ให้ไหนกู
เกมปัญญา
cap ให้ดีกว่า
ผู้รอดชีวิต
ขนาดเริ่มยังโดนแบนอ่ะ แล้วจะไม่ต้องเล่นหรอมั้งไอ้เกม
เชดเฮลไฟครับฮัลโหล
<laughs>
เอออยากได้บ้าง
เชฟใส่เฮลไฟโคตรเท่เลยว่ะ
อันนี้มึงใส่แล้วเหรอ
ไม่มึงไปพิมพ์เลื้อนเปล่าเขาเลยเลย report แล้วมันติดแบนเอา
กูไม่ได้ทำอะไรเลย ไอสัตว์พิมพ์เลี้ยนจะไม่โดนแบนเลยเหี้ย
เอามึงไปดูเอาในกลุ่มไอ้เหี้ย
<laughs>
อะไรวะเรารอรอ
<laughs> คืออะไร คืออะไร ไอ้เหี้ย คืออะไร มันไม่มีหรอกครับ
ไม่ได้ออกด้วยซ้ำนี้เมื่อเช้ากูตั้ง
ไม่มันบอกว่าไอ้ไทยมันออกห้องไม่ใช่เหรอ
เมื่อเช้ากูตั้งใจเล่นเลย กูตั้งใจเล่นเลยแล้วกูไอเซิร์ฟแม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้เด้งกูออก
อ๋อเมื่อเช้าใช่ปะ
เออดิไอ้เหี้ย เซิร์ฟแม่งเด้งกูออก กูอุตส่าห์เล่นทั้งเกมไอ้เหี้ย เด้งกูออกไม่พอไม่ให้แต้มกูเลยแอล เค้กกูก็เอาไป
กูอยากเล่นโปรวาโลแล้วแบบอัพไฮไลท์ลง TikTok ว่ะ <laughs>
มาเล่นเกมนี้นะ
โปรวาโลไงโปร <laughs> ที่มันแบบเอ
เราไม่ลอง
ฟ โอ วี แบบกว้างๆอ่ะไอ้เหี้ยแม่งโคตรหา
อยาก
แล้วแบบเจ็ตเจ็ตกระโดดยิงหัวแตกหมดอ่ะ อันนั้นนี่
ไม่ได้ใช้มีดเลยนะที่ยิงมาแต่ไม่ได้ใช้มีดเลยนะ
ไอ้เหี้ยจริง แม่งเหี้ยจริง
แต่โดนห้านาที แต่งตัวรอแล้วเพื่อน เอ้ยชุดนี้ดีกว่า เอ็นใส่อันนี้ก็เหมือนอันนี้เหมือนกันเหมือนนิโคลัสเคจเหมือนกันนะ
อะไรหรอ
<laughs> มันมีหน้าอันหนึ่งของเอไม่เหมือนนิโคลัสเคจเลย ไปจะจะเสร็จแล้วเพื่อนจะเสร็จแล้วนาทีครึ่ง เว้ยเว้ย
เว้ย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  เจอเนี่ย ไปโยกครับ
แล้วกูเหรอไม่
แม่มดน้อยกิกิ รายชื่อนักพากย์ผู้ให้เสียงภาษาไทย
เรื่องเรื่องอะไรเพื่อนเรื่องอะไร
จูจุสึจูจุสึ
อ๋อ
ไอ้ภาคเนี่ยภาคไอ้ The Culling Game เนี่ย ไหนดูดิอิตาริยูจิ พี่เอิร์ธ
เออไหน
ไม่รู้ แต่กูเคยเจอทีมงานเขาบนรถไฟฟ้าด้วยนะเว้ยธนุดันอะ
เฮ้ย
แบบติดติดแบบติดป้ายไปเลยอะ กูโคตรอยากขอถ่ายรูปแต่กูไม่รู้ว่าเขาเป็นใครไอ้เหี้ยเดี๋ยวหน้าแตกไอ้เหี้ย
ก็ถ่ายไว้ก่อน
เอา
<laughs> ถ่ายไว้ก่อนเลย
ขอถ่ายบนรถไฟนะเชี่ยโคตรออร่าเลยนะเว้ย
เออเจอรถไป
เชี่ย แล้วพี่จูนภาคสุคุนะไอ้ซาด
จูน
นะจูนน่ะน้อง
จูนได้
นะจูนน่ะนะจูนภาคสุคุนะกับไอหัวเหลืองอ่ะ <laughs> ไอหัวเหลืองอ่ะ
ไอเหนือนะ เออมาเลยมาเลยกดรอแล้ว รอบนี้ไม่ใช่กูแล้วโดนแบนแล้ว
สุคุนะ อุ้ยมันปรับแบบอันนี้ด้วยกูรู้สึกว่าภาพมันคมขึ้นหรือว่ากูไปปรับภาพมาวะ
กูปรับมาเพื่อน
กูปรับภาพ
ภาพไม่ได้คมขึ้นนะแต่ที่กูดู
แต่ใน stream ภาพกูไม่ค่อยคมว่ะลองเช็คดู
ปรับไม่ดีหรือเปล่า
เฮ้ยแล้วทำไม stream กูมันเป็น stream พันพันแปดสิบอ่ะ What the fuck
ปรับ
ปกติ
ปกติ stream อะไร
stream ทู เค